สร้างโรงสีในตอนที่ 8 นี้นะครับ ก็จะมาเก็บรายละเอียดของซองยางนะครับ องค์ประกอบเล็กๆน้อยๆที่ยังค้างไว้ เริ่มจากการเชื่อมให้เต็มนะครับ จากจุดที่เคยเว้นว่างไว้ จากนั้นก็เจียแต่งให้เรียบร้อย อันดับแรกก็เริ่มจากการใส่หูยึดลูกบิดซองยางนะครับ ซึ่งในแบบของผมจะใช้เป็น ยึดน็อตนะครับ โดยใช้เหล็กฉากขนาดนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับ หนา 4 มิล มาตัดถ้าเป็นหูยึดและเจาะรูตามในรูปนะครับ ทำการเชื่อมแท็กให้พออยู่ก่อนนะครับ ทั้งอันบนอันล่าง ผมจะใช้เหล็กฉากที่แข็งแรงนะครับ มาใช้คีมล็อกหนีบยึดทั้งหูบนและหูล่างนะครับ เพื่อประคองไว้ตอนที่จะเชื่อมให้เต็มนะครับ ไม่ให้มันบิดเบี้ยวเสียรูป ไปจากตำแหน่งที่ได้ระนาบนะครับ เมื่อได้ทำการติดตั้งหูยึดลูกบิดซองยางนะครับ ทั้งสองแถว เสร็จเรียบร้อยก็จะออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับการยึดยาง ซึ่งเป็นยางแบบร่องนะครับ หรือบางท่านอาจจะเรียกยางตัวเมียนะครับ ซึ่งจะเป็นร่องที่ด้านหลังยาง ซึ่งผมได้นำอันนี้มาถอดให้ท่านดู ในหลักการนะครับ ที่ผมจะทำต่อไป ครับจะเห็นว่าที่ด้านหลังของยางจะเป็นร่องนะครับ ซึ่งผมจะต้องทำตัวเหล็ก อันนี้นะครับ เพื่อ ใช้เสียบเข้าไปในร่อง แล้วก็เชื่อมน็อตติดขึ้นมา เพื่อยึดกับฝาไอ้แผ่นเหล็กดันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยผมจะใช้เหล็กแบนหน้า 6 หุ่นนะครับ ความหนา 6 มิล มาทำการเจียปาดให้ได้ขนาดที่จะเข้าไปในร่องของยางนะครับ ซึ่งจะเป็นการปาดด้านข้างเฉียงๆขึ้นมานะครับ ครับและเมื่อเจียแต่งเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาในลักษณะเช่นนี้นะครับ เป็นรูปตามร่องของยางนะครับ จากนั้นก็ลองเอายางที่เป็นรูปแบบที่จะใช้นะครับ มาลองใช้เหล็กตัวนี้เสียบดู นะครับ ว่าพอดีหรือไม่นะครับ จากนั้นก็ทำการมาร์กตำแหน่งที่จะเจาะรูเพื่อเชื่อมน็อตติดเข้าไปนะครับ ในส่วนของแผ่นดันยางนะครับ ผมจะใช้หน้า3นิ้วซึ่งจะใช้ดันยางขนาดนิ้วครึ่ง2เส้นนะครับ บนแผ่นเดียวกัน ฉะนั้น ตัวลิ้นที่จะเสียบเข้าไปในยางนะครับก็จะต้องมีเป็น2แถวนะครับ ผมก็จะต้องทำการมาร์กตำแหน่งที่แผ่นดันตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะยึดยาง2เส้นด้วยกันนะครับก็จะต้องมีมาร์กตำแหน่ง2แถว โดยให้เจาะรูตรงกับ เหล็กที่ใช้เสียบกับยางนะครับเพื่อให้น็อตโผล่มาได้ในตอนนี้บางท่านดูแล้วอาจจะยังงงๆนะครับก็ขอให้ดูไปก่อนนะครับ แล้วในตอนหน้าเมื่อทำชิ้นส่วนนี้เสร็จแล้ว ท่านจะเข้าใจนะครับผมจะอธิบายให้ ฟังอีกครั้งหนึ่ง สำหรับในตอนนี้ก็ดูขั้นตอนที่ผมทำไปก่อนนะครับ ครับและเมื่อทำการเจาะรูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อนำเหล็กเสียบยางมาวางกับแผ่นดันยางนะครับ รูจะต้องตรงกันนะครับ เพื่อเป็นตำแหน่งที่จะร้อยน็อต เราจะเห็นว่าใน1แผ่นจะมีเหล็กเสียบยาง2ชุดนะครับ2แถวเพราะว่าเราใช้ยางขนาด1นิ้วครึ่ง2เส้นต่อ1แผ่นดันยางนะครับ ตำแหน่งที่เจาะรูก็จะเป็นตำแหน่งที่เราจะต้องเชื่อมน็อตติดเข้าไปแบบนี้นะครับ ในคลิปหน้านะครับก็จะมาต่อองค์ประกอบของซองยาง และก็ชุดดันยางนะครับให้จบ ก็ขอให้ท่านได้ติดตามกันต่อไปนะครับ หากท่านใดยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในตอนต่อๆไปนะครับ ซึ่งผม จะลงไปเรื่อยๆเป็นตอนๆไปนะครับ จนกว่าจะแล้วเสร็จงานสร้างโรงสี ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ